ดร.เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ ดูเหมือนว่าการลุ้น4อันดับแรกนะครับเพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังเข้มข้นสุดๆไปเลยครับ วันนี้นะครับผมได้ไปเจอบทความครับจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับที่ได้รวบรวมความคิดเห็นของนักข่าวครับจากหลายๆเว็บไซต์ชื่อดังนะครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับแสดงทัศนะพร้อมกับทำนายนะครับว่าทีมใดเนี่ยจะจบ4อันดับแรกนะครับมาเชิญรับชมรับฟังความคิดเห็นของพวกเขากันได้เลยครับสำหรับความคิดเห็นแรกนะครับเป็นความคิดเห็นจากจอร์แดนแบล็กเวลล์ครับนักข่าวของเว็บไซต์ Leicester Cheer Live ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของคนที่เชียร์เลสเตอร์นะครับเขาได้บอกนะครับว่าเลสเตอร์เนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกับเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็หวังนะครับให้ทีมเนี่ยเจอจุดจบที่แตกต่างไปจากเดิมครับมันจะเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดเอามากๆครับหากเลสเตอร์เนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาอดได้4อันดับแรกนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแถมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่เคยหลุดออกจากพื้นที่4อันดับแรกเลยครับมาถึงตอนนี้นะครับแบ็กเวลเนี่ยก็ได้บอกอีกนะครับว่าถึงแม้เนี่ยทีมพวกลุ้น top four เนี่ยจะมีคะแนนใกล้ๆกันเนี่ยแต่มีหลายอย่างครับที่เกื้อหนุนให้กับเลสเตอร์นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยทีมที่ไล่ตามพวกเขาเนี่ยก็ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่พอได้บรูโน่ ฟาร์นันเดสมาแล้วเนี่ยก็ฟอร์มร้อนแรงซะเหลือเกินนะครับจนเขี่ยพวกเขาเนี่ยหลุดออกจาก top four เมื่อปีที่แล้วครับในช่วงปีที่แล้วนะครับเลสเตอร์เนี่ยฟอร์มตกไปแบบเหลือเชื่อมากๆนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยทำยังไงก็ตามแต่นะครับก็ไม่อาจเรียกฟอร์มกลับมาได้ครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยพวกเขามีบทเรียนนะครับแม้จะมีหลุดบ้างนะครับแต่ทุกครั้งครับร็อดเจอร์เนี่ยก็พาทีมกลับมาได้อยู่เสมอครับแถมทีมที่ไล่ตามเนี่ยก็ไม่ได้ฟอร์มเปรี้ยงปร้างอะไรขนาดนั้นนะครับ5เกมถัดไปของเลสเตอร์นะครับหลังจากเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็จะตามต่อด้วยการเจอทีมครึ่งล่างของตารางครับถึง4ทีมด้วยกันครับชนะได้อีก4เกมส่วนอีก1เกมเนี่ยเอา1แต้มนะครับแค่นี้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเลสเตอร์นะครับกับการจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับและในความเห็นของแบล็กเวลนะครับทีมที่จะจบ4อันดับแรกนะครับอันดับ1เนี่ยก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันดับ2เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ3ครับเป็นเลสเตอร์นะครับและอันดับ4คือเชลซีครับความคิดเห็นที่2ครับมาจากทอมคลาร์กครับนักข่าวซึ่งเป็นแฟนบอลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจากเว็บไซต์ football.london นะครับเขาบอกนะครับว่าการที่เวสต์แฮมเนี่ยมาลุ้นได้ถึง top four ครับมันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายครับแต่ทำยังไงได้ครับในเมื่อตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงไปแล้วนะครับยิ่งโดยเฉพาะในเกมกับวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยที่พวกเขาครับไม่มีเดคลานไรซ์และก็ไม่มีมิเชลอันโตนิโอครับแต่นักเตะของเวสต์แฮมเนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นถึงความกระหายในชัยชนะนะครับที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมครับเดวิดมอยส์ครับพูดอยู่เสมอนะครับว่าทีมของเขาเนี่ยต้องคิดกันแบบเกมต่อเกมครับซึ่งนี่เป็นการพูดที่ถูกต้องแล้ว ครับแน่นอนครับว่าหากการไปเยือนเลสเตอร์เนี่ยจบลงด้วยชัยชนะของทีมขุนค้อนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้โอกาสของพวกเขาเนี่ยมีมากไปกว่าเดิมครับแต่ชัยชนะนะครับมันก็ต้องเกิดขึ้นยามเจอกับทีมพวกกลางตารางด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกมกับนิวคาสเซิลครับที่ทุกคนนะครับจะต้องจับตามองมาที่เวสต์แฮมอย่างแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเวสต์แฮมเนี่ยเป็นเพราะการมาของเจสซี่ลินการ์ดครับที่เป็นกุญแจสำคัญของทีมนะครับมันทำให้เวสต์แฮมเนี่ยเริ่มถูกมองครับว่าพวกเขาเนี่ยแหละครับคือคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของบรรดาพวกทีมกำลังลุ้น top four ครับแต่ว่านะครับหากเวสต์แฮมเนี่ยไม่ได้สี่อันดับแรกครับมันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของมอยแต่อย่างใดครับแถมนี่ยังเป็นก้าวที่สำคัญในอาชีพอีกด้วยนะครับมอยนะครับสมควรได้รับคำชื่นชมนะครับและในทัศนะของคลาร์กครับสี่อันดับแรกของเขาเนี่ยอันดับ1นะครับคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันดับ2คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ3คือเลสเตอร์นะครับและอันดับ4คือเวสต์แฮมครับความคิดเห็นที่3ครับมาจากอดัมนิวสันครับจากฟุตบอลลอนดอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลเชลซีครับในความเห็นของนิวสันแล้วนะครับเขาบอกว่าการที่เชลซีแพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แย่เอามากๆครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่านับตั้งแต่ที่โทมัสทูเคิลเนี่ยเข้ามารับงานเมื่อเดือนมกราคมครับผลงานของทีมเนี่ยก็ดีขึ้นมามากเหมือนกันครับ14 นัดแรกในยุคของทูเคิลครับเก็บไปได้แล้ว 12 clean sheet นะครับผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหากส่วน FA ครับนะครับก็เข้าไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศครับและในลีกเนี่ยก็กลับมาติด4อันดับแรกอีกครั้งหนึ่งครับนิวสันยังมั่นใจอีกนะครับว่าไม่ว่าเชลซีเนี่ยจะตกรอบแชมเปี้ยนลีกหรือว่าเข้ารอบต่อไปเนี่ยยังไงซะนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะทำให้ทูเคิลเนี่ยเป็นกังวลอะไรมากครับเพราะที่สุดแล้วนะครับเชลซีเนี่ยก็ยังคงมีภาษีเหนือกว่าหลายๆทีมอยู่ดีครับแถมยังมีโปรแกรมครับที่ต้องตัดกันเองอีกครับกับเลสเตอร์และก็เวสต์แฮมครับถ้าเชลซียังเล่นได้เหมือนกับ 14 นัดแรกในยุคของทูเคิลนะครับนิวสันเชื่อว่าทัพสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยได้แน่นอนครับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแม้มีแนวโน้มนะครับที่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะต้องเจอกับโปรแกรมถี่ๆในช่วงท้ายฤดูกาลก็ตามนะครับและในความคิดเห็นของนิวสันครับเขาเชื่อว่าครับทีมที่จะจบ4อันดับแรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอันดับที่1ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอันดับ2เลสเตอร์ซิตี้เป็นอันดับ3นะครับและเชลซีเป็นอันดับที่4ครับความคิดเห็นที่4นะครับมาจากร็อบเวสนะครับจากฟุตบอลลอนดอนนะครับซึ่งเป็นแฟนบอลของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเขาบอกว่าครับสเปอร์เนี่ยไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยครับเกมที่น่าชนะเนี่ยกลับเล่นกันแบบบ้องบ้องนะครับจนได้มาแค่แต้มเดียวครับเช่นเกมเสมอกับนิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับและมีข้อมูลออกมาอีกนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยสเปอร์ครับเสียถึง11คะแนนครับจากการโดนยิงในช่วง10นาทีสุดท้ายครับลองคิดดูครับว่าหากคะแนนเหล่านี้เนี่ยไม่หายไปไหนครับมันจะมีความหมายขนาดไหนกับสถานการณ์ในตอนนี้ครับหนึ่งสิ่งที่เข้าทางสเปอร์ครับคือพวกเขาเนี่ยไม่ต้องมีบอลถ้วยให้ปวดหัวอีกแล้วครับบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกเนี่ยก็โดนดินาโมซาเกร็บครับอัดจนขายขี้หน้ากลับบ้านแทบไม่ถูกครับโปรแกรมลงเล่นเนี่ยก็มีแค่1เกมต่อสัปดาห์ครับนี่มันคือข้อได้เปรียบนะครับที่สเปอร์เนี่ยมีเหนือเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับทว่าครับโปรแกรมช่วงท้ายของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ง่ายเอาซะเลยนะครับเพราะว่ายังต้องเจอกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันนะครับแถมยังมีเลสเตอร์อีกต่างหากครับมันเป็นคำถามตัวโตๆนะครับว่าสเปอร์เนี่ยจะไปถึงเป้าหมายหรือไม่นะครับเพราะกองหลังเนี่ยก็ไม่เหนียวนะครับเสียประตูท้ายเกมจะเป็นเรื่องปกติครับไม่แปล ครับหากจะไม่มีชื่อของสเปอร์ในแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งครับและสำหรับเควสแล้วนะครับสี่อันดับแรกของเขาครับประกอบไปด้วยแมนซิตี้นะครับคืออันดับ1ครับแมนยูเนี่ยเป็นอันดับ2เลสเตอร์อันดับ3นะครับและลิเวอร์พูลเป็นอันดับ4ครับความคิดเห็นที่5ครับมาจากทีโอสควายครับของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับคนนี้เนี่ยก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเขาเริ่มถามก่อนเลยนะครับว่าใครกันล่ะครับที่จะกล้าตัดลิเวอร์พูลออกจากการลุ้นสี่อันดับแรกครับเขาบอกว่านะครับหลายๆคนเนี่ยคาดหวังครับเลสเตอร์เนี่ยจะได้สี่อันดับแรกนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ความผิดพลาดจากเมื่อฤดูกาลก่อนไปหมดแล้วนะครับแต่จะให้มาเชื่อนะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยจบ top 4เนี่ยนี่คงเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับทีมของมอยนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่เข้าฝักก็จริงนะครับแต่ทั้งเชลซีสเปอร์ลิเวอร์พูลรวมถึงเอเวอร์ตันเนี่ยทุกทีมนะครับมีศักยภาพมากกว่าครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ฟาบินโญ่กลับมายืนตรงกลางแล้วนะครับแถมโปรแกรมเนี่ยก็ยังเป็นใจให้อีกครับส่วนพวกเอเวอร์ตันกับสเปอร์เนี่ยกี่คืนกี่วันหรือว่ากี่ปีเนี่ยก็ยังคงเป็นทีมเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่มีอะไรหวือหวาครับส่วนเชลซีนะครับจากสภาวะปืนฝืดของตีโมแวร์เนอร์ครับนี่ยิ่งทำให้เป้าหมายของเชลซีเนี่ยล้มเหลวไปด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นจากทีโอสควายนะครับไม่ใช่ของผมนะครับสควายนะครับก็ได้มองว่าสี่อันดับแรกของเขาครับจะมีหน้าตาดังนี้ครับอันดับ1ครับคือแมนซิตี้ครับอันดับ2คือแมนยูอันดับ3คือเลสเตอร์นะครับและอันดับ4คือลิเวอร์พูลครับความคิดเห็นสุดท้ายนะครับเป็นของอดัมโจนครับจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับผู้เป็นแฟนบอลเอเวอร์ตันนะครับเขาบอกตรงๆเลยครับว่าเป็นไปได้ยากครับที่เอเวอร์ตันเนี่ยจะจบสี่อันดับแรกนะครับเพราะอย่างเวสต์แฮมตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ฟอร์มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับตัวของโจนเนี่ยแทบไม่ได้พูดถึงเลยครับเพราะไม่เชื่อนะครับว่าจะติด top 4กับเขาด้วยครับเขาบอกแค่ว่าครับเวสต์แฮมครับถึงจะฟอร์มดีเนี่ยแต่ก็คงไม่ได้ที่4ครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยก็น่าจะจัดการกับปัญหาการบาดเจ็บได้ครับส่วนเชลซีนะครับแม้จะเพิ่งแพ้มาแบบถล่มทลายนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับและน่าจะเข้าวินได้นะครับส่วนสี่อันดับแรกครับในความคิดเห็นของโจนนะครับเขาก็มองว่าแมนซิตี้เป็นอันดับ1ครับแมนยูเป็นอันดับ2เลสเตอร์เป็นอันดับ3และเชลซีเป็นอันดับที่4ครับทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับพื้นที่สี่อันดับแรกครับคิดว่าทีมไหนจะได้ไปมาร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกันด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ